พระมหากัจจายนะเถระ ผู้บรรลุอรหันต์ก่อนบวช ในครั้งที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จตรัสรู้พระอนุสัมมาสัมโพธิญาณแล้วนั้น พระเจ้าจันทปัญโชตก็ได้ทราบข่าวอันยิ่งใหญ่นั้น และเมื่อได้ทราบว่าสมเด็จพระบรมศาสดาเสด็จจาริกไปโปรดแสดงธรรมเทศนาแก่ชาวบ้านเมืองทั้งหลาย พระเจ้าปัญจโชตจึงมีพระราชประสงค์จะกราบทูลเชิญพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้เสด็จมาทรงประกาศพระศาสนาที่กรุงอุเชนีบ้าง ด้วยความศรัทธาเลื่อมใส แต่ทว่าก็มีทรงมีความกังวลอยู่ ผู้ใดจะไปกราบทูลอาราธนาพระบรมศาสดาให้เสด็จมาได้ จึงได้โปรดให้เรียกประชุมบรรดาอำมาตย์ราชปุโรหิตทั้งปวง ดูก่อนท่านทั้งหลาย ท่านคิดว่าจะมีผู้ใดเล่าสามารถไปกราบบังคมทูลเชิญอาราธนาพระผู้มีพระภาคเจ้า ให้เสด็จมาสั่งสอนธรรมะอันเป็นประโยชน์ณกรุงอุเชนีของเราได้ เมื่อได้ฟังพระราชประสงค์เช่นนั้น เหล่าอำมาตย์ราชปุโรหิตทั้งปวงก็ได้หารือกัน และเห็นพ้องต้องกันเป็นเอกฉันท์ก่อนที่จะกราบทูล ว่ามิมีผู้ใดอื่นที่จะเหมาะสมในการครั้งนี้เท่ากับสังกัจจายนะพราหมณ์ผู้เดียวเท่านั้น เมื่อพระเจ้าจันทปัญจโชติมีพระราชดำรัสให้กัจจายนะพราหมณ์เดินทางไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วให้พยายามกราบทูลเชิญเสด็จมายังกรุงอุเชนีให้ได้นั้น กัจจายนะพราหมณ์ได้กราบบังคมทูลรับอาสาโดยขอทูลลาบวชด้วยในเวลานั้นเอง ขอเดชะ เมื่อข้าพระองค์ไปแล้ว ขอให้ข้าพระองค์ได้บรรพชาในพุทธศาสนาของพระผู้มีพระภาคเจ้า จากนั้นข้าพระองค์จึงจะกลับมาอาราธนาทูลเชิญพระบรมศาสดา ให้เสด็จมาแสดงธรรมคำสั่งสอน ณ กรุงอุเชนีของพระองค์พระพุทธเจ้าค่ะ พระเจ้าจันทปัญโชตได้สดับฟังเช่นนั้น ก็ให้มีความปิติยินดีด้วย จึงได้ประทานอนุญาต และได้จัดพราหมณ์อีกเจ็ดคนให้ตามกัจจายนะพราหมณ์ทูลขอผู้ร่วมเดินทางไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ยังวัดเชตวันในเมืองสาวัตถีที่แคว้นโกศล เมื่อกัจจายนะพราหมณ์กับชาวคณะอีก7 คน เดินทางมาถึงวัดเชตวันนั้น เป็นช่วงเวลาที่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ากำลังแสดงธรรมโปรดชาวเมืองอยู่พอดี กัจจายนะพราหมณ์จึงชวนให้เพื่อนทั้ง7ได้หยุดฟังธรรมอยู่เบื้องนอกที่ประชุม โดยกัจจายนะพราหมณ์นั้นได้ตั้งใจฟังพร้อมกับพิจารณาตามคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ไปด้วยจนกระทั่งเกิดความรู้แจ้ง ได้บรรลุอรหันต์ทันทีที่พระธรรมเทศนาสิ้นสุดลง ด้วยลักษณะนี้จึงกล่าวได้ว่า พระมหาสังกัจจายนะเถระหรือพระสังกัจจายนะ ท่านก็ได้เป็นพระมหาสาวกอีกรูปหนึ่ง ในจำนวน 80 พระอสิติมหาสาวก ที่ได้บรรลุอรหันต์ก่อนบวชบรรพชา และกล่าวได้ว่ากัจจายนะพราหมณ์กับเพื่อนพราหมณ์อีก7 คนนั้น ได้เสด็จเป็นอรหันต์พร้อมปฏิสัมปทา อันหมายถึงมีความรู้แตกฉาน ท่านทั้งหลายจงมาเป็นภิกษุเถิด ธรรมอันเราได้กล่าวดีแล้ว ท่านจง ประพฤติปฏิบัติพรหมจรรย์เพื่อสุดแห่งทุกข์โดยชอบ วิธีนี้เป็นวิธีอุปสมบทที่พระพุทธเจ้าทรงประทานให้ด้วยพระองค์เอง สำหรับใช้กับบุคคลที่บรรลุพระอรหันต์ก่อนบวชเท่านั้นเรียกว่า เอหิภิกขุอุปสัมปทา และด้วยอัศจรรย์ทันใดนั่นเองพราหมณ์ปุโรหิตทั้ง8 คน ซึ่งมีผมและหนวดเคราตามปกติ ก็ได้กลับกลายเป็นพระภิกษุทรงบาทบรรดาหนวดเคราและเส้นผมอันตรธานหายไปสิ้น พราหมณ์ทั้ง8ได้ยืนสง่าเป็นพระภิกษุทรงบาทจีวรอันสำเร็จด้วยฤทธิ์ราวกับพระเถระผู้ใหญ่ที่มีพรรษาถึง100 ปีแล้วกันนั้น เมื่อพระสังกัจจายนะเถระได้เป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาสมปรารถนาแล้ว ก็ได้หาโอกาสอันดีและกราบทูลอัญเชิญสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าให้เสด็จไปยังกรุงอุเชนีบ้านเกิดของตน ครั้งนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่า กัจจายนะเธอจงไปเถิด เมื่อเธอไปพระเจ้าจันทปัญโชตก็ทรงเลื่อมใสในตัวเธอ ในการนี้เท่ากับว่า พระพุทธเจ้าได้ทรงมอบหมายให้เป็นภาระของพระสังกัจจายนะเถระในการแสดงธรรม และทำให้พระเจ้าจันทปัชโชต กับเจ้าแคว้นอันตวตีมีความศรัทธาเลื่อมใสในพระศาสนาให้จงได้ พระมหากัยนะเถระพร้อมกับพระอรหันต์อีก7รูปที่มาจากกรุงอุเชนีด้วยกันจึงพากันถวายบังคมพระพุทธเจ้าและออกเดินทางจากวัดเชตวันมุ่งสู่กรุงอุเชนีในบัดดล